อ่ากล่อง อ่าเก็บมาปุ๊บอ่าฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับผมอยู่กับผมอีกแล้ว Sunlala Channel เราวันนี้เรามาอยู่ใน map Grand Piece Online กับอัปเดตวันครบรอบ หนึ่ง ปีเป็นไงปุ๊โอ้โห สวยงามแบบสุดๆ ซึ่งกิจกรรมนี้ก็จะอยู่อีก สี่สิบเจ็ด ชั่วโมง สามสิบห้า นาที แล้วก็อีก เจ็ด วินาที เรื่องมาเกาะนี้ยังไงก็คือมันอยู่เกาะเริ่มแรกเลยที่น้องๆเปิดเกมเข้ามาแล้วก็อยู่เกาะนี้แล้วก็เฉียงมาทางซ้ายจะเจอเกาะนี้ แล้วก็จะมาเจอตรงนี้ ง่ายๆเลย ซึ่งพี่จะมาสอนหาของอีเวนต์หนึ่งปีนี่ก็คือเห็นนี่ไหมสีเหลืองอ่ะนี่ gift เนี่ย next gift in สี่สิบเจ็ด second เนี่ยคืออีก สี่สิบห้า วิเนี่ย ของมันจะ drop ซึ่งพี่เท่าที่ดูมาของมันมักจะ drop ตรงนู่นนู่นนู่นข้างบนนู่นเลยนะโอเคเดี๋ยวรออีกสัก สามสิบ วิเดี๋ยวเราลองไปหากันดู ซึ่งของพวกนี้มันจะเป็นกล่องแล้วเราพอกดเก็บมาใช่ไหมมันจะสุ่มของที่อยู่ข้างในนั้น โดยเฉพาะมันจะมี เอช พี Reset Stack ด้วยนะ มันสามารถสุ่มแล้วเจอในนั้นด้วย แล้วก็ที่สำคัญรู้สึกว่าจะมี ซี ซี ด้วยนะในนั้นน่ะ ก็ใครเป็นนักล่าหาของก็ <laughs> ชั่วร้ายไปไหนวะ เตรียมตัวหากันให้ตาควักกันได้เลย โอเค ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไป let's go ขึ้นไปข้างบนนั้น อ่ากล่อง อ่า เก็บมาปุ๊บ ได้อะไรปุ๊บ shader อย่างนั้นเหรอ อ่า พี่ได้มาวะเนี่ย พี่ได้อะไรมาเนี่ย ฮะ คืออะไรอ่ะ อ๋อ นี่เหรอ แว่นตา สุดเปล่งประกาย สุดยอด เท่ เท่เกิน โอเค พอเราเก็บมาตรงนี้ใช่ไหม อืม ส่วนมากนะ มันจะ drop ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยพี่ขึ้นมามันก็จะ drop ตรงเนี้ย แล้วเราก็ไปรออีก นี่รออีก เนี่ยเห็นไหมแล้วมันก็จะนับอีกสองร้อยห้าสิบสามวิ ซึ่งของพวกนี้มันสามารถได้ซ้ำกันนะ น้องๆก็ขยันขยันแบบ on ใครที่มีเซิร์ฟ วี ไอ พี ส่วนตัวเนี่ย จะได้ไม่ต้องแย่งของกับคนอื่นก็รอแล้วก็สามารถเก็บได้เลย ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมาก ใครที่เป็นนักล่าก็อย่าลืมมาหาของกันด้วยล่ะ โอเค คลิปนี้ก็ง่ายนิดเดียวเห็นไหม แค่มารอ cooldown แล้วก็เก็บของแค่นี้ประมาณนี้แหละ โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ ถ้าน้องๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe พี่ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้พี่ไปก่อนเด้อ
お前はもう死んでいる。